แย่แล้ว ตอนนี้ผมโดนผู้คุมใจร้ายจับตัวมาอีกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยนี่ไงคนนี้แหละที่จับตัวผมมาเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าเสียงดังหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันหิวอยู่ฉันจะกินพวกแก แฮ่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 เฮ้ยทุกคนมันจะกินเราไอ้ตำรวจผู้คุมนี้เราหาทางออกกันดีกว่าเออใช่แล้วเฮ้ยเพื่อนรอฉันด้วยฉันจะออกไปด้วยเพื่อนเอ้ยรีบๆหนีเลยเพื่อนมันบอกว่ามันจะจับเรากินเออจับหนีเอ้ยหนีก่อนดีกว่านะครับก่อนที่มันจะมาจับตัวเรากินครับเอ้ยโอ้ยมีคนแหกคุกเพียบเลยเอ้ยนายเห็นเพื่อนฉันบ้านไหมอ่ะตอนนี้ฉันตามหาเพื่อนฉันไม่เจอเออฉันไม่เจอเพื่อนอุ้ยนี่มันคุกอะไรปะเนี่ยโอ้โหข้างล่างนี่คือโคตรโหดนะครับทุกคนมีเออเหล็กหนาโอ้ยไส้แตกเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีเหล็กแหลมด้วยนะครับทุกคนอยู่ข้างล่างนี้เออจึ๊บนี่เรารีบไปดีกว่านะครับอะจึ๊บอ่าเอาไขควงนี่แน่ตีแตกซะเลยอะจึ๊บ ลงมาข้างล่างแล้วเอ๊ะนี่ไงรีบวิ่งเฮ้ยฉันเจอแกแล้วแกจะรีบหนีไปไหนฉันขอจับแกกินเป็นคนแรกเลยละกันไอ้เจ้าหมาชิบะเอ้ยช่วยด้วยตอนนี้ชิบะกำลังจะโดนจับกินเอ้ยอาจารย์นี่เอ้ยขอกระโดดไปก่อนละกันเอ้ยลงมาเดี๋ยวนี้ถ้าแกไม่ลงมานะฉันจะรีบจับแกกินก่อนคนอื่นเลยเอ้ยใครจะยอมเราไอ้ผู้คุมใจร้ายผู้คุมสุดโหดพวกเรารีบวิ่งมาเลยเอ้ยรอฉันด้วยเอ้ยตอนนี้ผู้คุมมาเจอฉันแล้วเอ้ยต้องรีบวิ่งนะทุกคนเออแล้วก็อ่ะแล้วก็ขุดนะครับขุดลงมาข้างล่างเลยอะจึ๊บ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 โอ้โหนี่มันคุกบ้านอะไรวะเนี่ยอะจึ๊บอ่ามาโผล่ข้างล่างแล้ว โอ้โห มีลาวาด้วยโอ้ยข้างล่างนี้อะจึ๊บนี่กระโดดก่อนนะครับเดี๋ยวตกมาเออเพื่อนช่วยฉันด้วยฉันตกลาวาฉันยังไม่อยากตายที่นี่ฉันคิดถึงบ้านเออเฮ้ยทุกคนอ้าวชิบหายแล้วเราจะโดดไปได้ไงวะเนี่ยเอ้ยโอเคโอเคเมื่อกี้ไม้มันพังนะครับอะจึ๊บอ่าเอ้ยเพื่อนไม้ไม้อะจึ๊บอ่าเอ้ยเพื่อนรีบไปหน่อยเร็วๆโอ้โหทุกคนมีคนแหกคุกเพียบเลยอ่ายังไงเอ่ยด่านนี้คืออะจึ๊บนี่กระโดดอะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บอ่าโอเคเพื่อนด่านต่อมาคือด่านอะไรเอ่ยเฮ้ยนายนายได้ยินเสียงอะไรไหมเพื่อนเสียงอะไรเอ้ยมันคืออุกกาบาตเพื่อนระวังด้วยโอ้ยอุกกาบาตลูกโคตรใหญ่นะครับทุกคนเฮ้ยวิ่ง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 เอ้ยเอาไปเอ้ยวิ่งเอ้ยเรียบร้อยนะครับอ่าผมสามารถวิ่งลงมาตรงนี้ได้ด้วยโอเค เอ๊ะเราเจอผู้คุมอีกคนทุกคนเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ในที่สุดฉันก็เจอแกสินะฉันจะจับแกกินเป็นคนแรกเลยเอ้ยช่วยด้วยเพื่อนเอ้ยฉันมาอยู่เพื่อนเราต้องมาหมุนลิฟต์ก่อนเพื่อนอาชิบหาหมุนลิฟต์หมุนลิฟต์อ่าจากนั้นเราก็วิ่งเลยเพื่อนรีบวิ่งเร็วๆเอ้ยเร็วๆเพื่อนประตูเปิดแล้วทางทางเปิดแล้วเพื่อนโอเคเพื่อนรีบเร็วเพื่อนมันอยู่ด้านหลังฉันแล้วเพื่อนอาชิบนี่กระโดดไปก่อนนะครับอาตึ๊บ อาตึ๊บ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนของเราตกอยู่ข้างล่างแย่แล้วเออเพื่อนไม่เป็นไรไปก่อนฉันเลยเดี๋ยวฉันจะตามไปเองเดี๋ยวฉันถ่วงเวลาให้ตอนนี้ไม่มันจะจับฉันกินแล้วก็ตอนตีละกันเพื่อน งั้นฉันขอรีบขึ้นไปก่อนละกันเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยละกันนะเพื่อนโอเคโอเค เออทุกคนเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ยเอ๊ะอันนี้คืออ่าเราจะต้องเติมพลังก่อนนะครับ กินพลังเติมพลัง อ่าโอ้โหรู้สึกว่าพลังตอนนี้นี่มีพลังเหลือเยอะเลยอะจึ๊บนี่ฉันคือ The Flash อะจึ๊บนี่โอ้โหวิ่งเร็วมากๆเลยอะจึ๊บแล้วก็กระโดดแล้วก็วิ่ง กระโดดอะจึ๊บนี่ อะจึ๊บโอ้โหวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับอะจึ๊บนี่แล้วก็กระโดด กระโดดโอ้ยจึ๊บอะจึ๊บนิดนึงอะจึ๊บเฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเออโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับอ่าแต่ว่าเรายังไม่เจอเพื่อนอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งก็กำลังวิ่งตามเรามาอยู่นะครับแล้วด่านนี้นะเราต้องไปเอาบันไดมาเอ่ยเปิดประตูหน่อยเออต้องหยิบเอาบันไดนะครับอ่ะเอาจึ๊บอ่าเอาบันไดมาก่อนบันไดบันไดบันไดเอาจึ๊บเอาจึ๊บเอาจึ๊บอ่าแล้วก็เตรียมที่จะปีนขึ้นด้านบนนะครับนี่ไง เอาจึ๊บแต่ว่าตรงนี้มันมีเลเซอร์เราเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับเราไม่มีกุญแจเปิดเลเซอร์เอ้ยวางไม่ตรง ต้องมาให้มันตรงหน่อยแล้วกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะโต๊ะโต๊ะหาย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 ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเก้าอี้หายเอ้ยชิบหายแล้วมันโดนดูดเข้าไปในนี้ทุกคนอะไรครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหรอกำแพงโดดเก้าอี้เอ้ยอ่ะมาเอาใหม่แล้วกัน อาจึ๊บอาจึ๊บอ่าเพิ่มมาใหม่หน่อยสิกำแพงเก้าอี้ของเรา โอเค อ่าแล้วก็หยิบมาแบบนี้เลยเอ้ยเมื่อกี้เราวางไม่ตรงนะฮะ รอบนี้เดี๋ยวค่อยๆวางไว้ตรงนี้อะจึ๊บอ่าหวังว่าน่าจะตรงแล้วแหละโอเคอะจึ๊บเปิดเปิดเปิดแล้วก็ขึ้นฝั่งนี้อะจึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ปีนขึ้นเลยอ่าวิ่งวิ่งวิ่งมีคนอยู่ที่ด่านสิบเก้าแล้วคนด่านนี้คือด่านพัดลมมรสุมโอ้ยพัดลมเอ้ยพัดลมยักษ์เอ้ยชึบอะจึ๊บกระโดดโอ้โห ฉันจะให้แกตกลงไปน้ำทิ่มเสียบทะลุไปเลยเอ้ยต่อตีเพื่อนฉันหลบมาได้ อ่าด่านต่อมาคือปีนท่อนะครับอาจืบเอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวช่วยด้วยเออโอ้ยโดนหล่นเอ้ยทำไมมันห่างจากตรงนี้อาจืบอาจืบ อาจืบอ่าค่อยๆกระโดดนะครับตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นโอ้ยเกือบหล่นนะครับแล้วก็กระโดดไปตรง นี้อาจืบอ่าแล้วก็ปีนตรงนี้นะครับอาจืบกระโดดขึ้นตรงนี้อาจืบ แล้วก็ปีนตรงนี้อาจืบเอ้ยเกาะก่อนปีนอาจืบนี่อาจืบ แล้วก็ปีนตรงนี้กระโดดขึ้นอาจืบนี่ ด่านต่อมาน่าจะต้องไปปิดวาล์วนี่คือแก๊สพิษโอ้ยทุกคนนี่คือแก๊สพิษอาจึบกระโดดอ่าปิดตรงนี้อีกอันนึงก็อยู่ตรงนี้อาจึบอ่าแล้วก็ปิด แล้วก็อีกอันนึงอยู่ตรงโน้นนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดตรงโน้นก่อนต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วก็จึ๊บอาจึ๊บเอ้ยเกือบหล่นลงไปแล้วอาจึ๊บอ่า ต่อมานะครับอาจึ๊บอาจึ๊บแล้วก็ปีนขึ้นบันไดเลยอ่าแล้วก็ปีนปีนปีน แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้อาจึ๊บ อาจึ๊บอ่าโอเค ตอนนี้ผมวิ่งสบายมากเลยอาจึ๊บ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  แล้วก็เตรียมกระโดดเกาะอาจึ๊บนี่เอ้ยอาจึ๊บโอ้ยขาสั่นเลยนะครับนี่ตรงนี้โอ้โหโคตรสูงเลย อาจึ๊บนี่กระโดดเข้ามาในนี้ แล้วก็ด่านต่อมาเป็นด่านพายุหิมะต้องเอาชีวิตรอดเอ้ยกระโดดหิมะอาชีพผมไม่สามารถเบรกได้ช่วยด้วยเอ้ยผมไม่สามารถเบรกได้ทุกคนเราต้องกระโดดอย่างเดียวนะครับอ่ะวิ่งกระโดดวิ่งแล้วก็กระโดดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดอะจึ๊บ กระโดดอะจึ๊บเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกระโดดไม่ถึงนะครับโอ้ยด่านนี้ยากนะครับเนี่ยจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอ่าถึงเส้นสีเหลืองค่อยกระโดดนะครับสีเหลืองกระโดดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยแล้วก็กระโดดเส้นสีเหลืองนี่หว่าแต่ทำไมมันติดเอ่ยเอ้ยกระโดดติดเฉยเลยกระโดดเส้นสีเหลืองแบบนี้แล้วก็กระโดดอะชึบฮะกระโดดอะชึบกระโดดอะชึบอ่าโอ้ยทุกคนเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะครับอะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้ยเย่เอ้ยผ่านสักทีด่านนี้ ด่านต่อมาก็จะเป็นด่านพัดลมอาจจะโอ้ยพัดลมโคตรใหญ่เลยนะครับโอ้โหนี่มันคุกจริงปะเนี่ยหรือว่าเออเป็นสถานที่เออกักขังดงเหนียวเนี่ยเอ้ยเราผมมาไหนวะเนี่ยเอ๊ะทุกคนผมเจอเชฟเอ๊ะตอนนี้ฉันทำอาหารอยู่ฉันกำลังทำเออมีคนแอบหนีฮ่าฮ่าฉันหิวพอดีเลยฉันจะจับไอ้เจ้าชิบะนี่กินเอ้ยช่วยด้วยทุกคนผมโดนยิงอ่ะเอ้ยใครยิงผมเอ้ยไม่มีคนยิงผมนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย นี่แน่เอ้ยอะไรมาหนืดปะเนี่ยเพื่อนจะยิงฉันเพื่อนเออเนี่ยนี่แน่เอ้ยทุกคนผมโดนหนืดหนืดเออเนี่ยยิงนี่แน่ นี่แน่เออนี่แน่ทำไมหนืดปะเนี่ยนี่แน่ นี่แน่เออมีคนยิงผมแล้วนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ยิงยิงยิงเออเย้ เฮ้ยมันระเบิดแล้วทุกคนอ่าเออเดี๋ยวมันก็ระเบิดนะครับเอาตึ๊บ ยิงเพื่อนหน่อยได้ไหมเออเมื่อกี้ไอ้คนนี้นำยิงผมอ่าโอเคเราไปกันดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้เราเอาชนะกับเชฟสุดโหดได้แล้วนะครับมันจะทำเราเป็นอาหารจึ๊บนี่โอ้โหสไลเดอร์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตีลังกาโอ้โหเวียนหัวจะเลยโอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันเวียนหัวโอเคอ่าตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วสินะเอ๊ะบันไดอะไรวะเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ขอปีนบันไดขึ้นก่อนละกันนะฮะ ปีนขึ้นบันไดแล้วก็เปิดประตูด่านต่อมาก็คือด่านเลเซอร์โอ้ยเลเซอร์เอ้ยเลเซอร์เดี๋ยวโอ้โห ห้ามโดนเลเซอร์นะครับไม่งั้นเราโดนหั่นเป็นชิ้นส่วนแน่เลยเอ้ยโอ้ยเกือบโดนโอ้โหเมื่อกี้โดนเสื้อนิดนึงนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเจิบอ่า โอ้ยด่านเลเซอร์ยากมากนะครับด่านเลเซอร์ของเรายาเอ้ยเกือบโดนนะครับอาจึบอ่าแต่ก็รอดมาได้อาจึบนี่ เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยออกมาละ เออด่านต่อมาต้องปีนขึ้นด้านบนนะครับอ่าปีนบันไดขึ้นด้านบนแล้วก็มาหยิบกำแพงเอ้ยไม่ใช่นี่มันมาเป็นสะพานนี่หว่าเป็นสะพานครับจึ๊บนี่วางแบบนี้นะครับอะจึ๊บแล้วก็จึ๊บนี่หยิบตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันเฉียงนะครับเดี๋ยวมันไม่ตรงเดี๋ยวมันจะตกลงไปข้างล่างอะจึ๊บฮะจึ๊บนี่เอ้ยได้พอดีเลยนะครับอะจึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ได้ไหมตรงนี้อะจึ๊บฮะโอเค และก็สู่ประตูนรกอ๋อข้ารอแกมานานแล้วเอ้ยทุกคนมันอยู่ตรงนี้นี่เองเออนี่แน่นี่แน่ยิง ยิง ยิง ยิงนี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนจ้าโอ้ยแขนระเบิดกันเลยเอ้ยน้อยนี่แกมันแขนระเบิดฉันจะนี่แน่เอ้ยมันยิงเราทุกคนนี่แน่ยิง ยิงเออโดนไหมนี่แน่โดนนี่แน่เอ้ยมันยิงแล้วทุกคนหลบก่อนหลบก่อน นี่แน่ยิงยิงยิงเลยนะครับนี่นี่แน่อีกนิดนึง เออไปจะขอไปก่อนเถอะฉันจะจับแกทิ้งให้ได้เย้ เราสามารถเอาชนะกับเออผู้คุมสุดโหดได้แล้วเย้ โอเคทุกคนได้เวลาแหกคุกกันเลยได้เวลากลับบ้านแล้วโอเคทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ภารกิจสำเร็จนะครับทุกคนโอเค คนไหนยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกลับรถกลับบ้านดีกว่า